สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกวางมาทำหน้าที่แทนพี่ต้นนะคะวันนี้อ่าพามาดูเด็กๆที่บ้านนะคะอ่าเดี๋ยวแนะนำอ่าต้นนี้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าน้องน้องสวยตั้งแต่เด็กนะคะ ผสมปองแก้วนะคะ
อันนี้นะคะ
คือน้องมีความกัดสีมาตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วก็ ต้นนี้เลยค่ะต้นนี้อีกต้นนึง ต้นนี้เป็นพลอยบดินนะคะ พลอยบดินนะคะ ต้นแม่เดี๋ยวหนูหนูจะขึ้นโชว์ให้ดูในในในวิดีโอนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็น อ่าอีกอีกอีกต้นหนึ่งนะคะที่ที่ที่กวางมองว่าน้องน้องสวยมาแต่เด็กเลยค่ะนี่เลยค่ะ อันนี้เป็น ลูกเจ้าปอแก้วบวกราชาวดีเหมือนกันนะคะ ดูหน้าน้องเลยค่ะ หน้าหน้าน้องจะสวยแต่เด็กเลยนะคะ อันนี้จะมีหลายต้นนะคะอันนี้เช่นกันค่ะอันนี้จะเป็น ราชาวดีนะคะบวกเจ้าปอแก้วนะคะนี่ค่ะ หน้าแบบนี้นะคะคืออันนี้ น้องสวยแต่เด็กนะคะดูลากลากเดินดีมากเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะเป็นปอแก้ว บวกราชาวดีนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ หน้าแต่แต่ละหน้าจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะหนูให้ดู อ่าอย่างเช่นนี้นะคะเป็นเจ้าปอแก้วบวกราชาวดีเหมือนกันค่ะ น้องจะมีความแบบ น้องยังจะเขียว มีความเขียวมีความขาวนะคะ ถ้าหนูพูดผิดขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้นะคะกวางอันนี้กวางเพิ่งแยกมานะคะอันนี้จะเป็นไก่คีรีวงนะคะ ที่พี่ต้นผ่านะคะ อ่า แม่แม่พันธุ์จะอยู่ในคลิปก่อนก่อนหน้านี้นะคะที่พี่ต้นโชว์ในรายการนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นลูกไม้ที่พี่ต้นผสม อุ้ยที่พี่ต้นผสมเองนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้ มือหนูสั่นนะคะใช่ค่ะอันนี้จะเป็นลูกไม้หน้าที่พี่ต้นผสมนะคะน้องกำลังกัดกัดหน้ามาสวยนะคะแล้วก็อีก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 สองต้นก็สวยนะคะนี่ค่ะต้นนี้เลย ต้นนี้หนูไม่แน่ใจนะคะ ว่าเป็นเป็นลูกไม้อะไรนะคะแต่น้องน้องสวยนะคะ น้องน้องสวยนะคะ น้องสวยแต่เด็กนะคะ แล้วก็จะมี อ่าอย่างอย่างนี้เหมือนกันนะคะไอไอเนี่ยคือเป็น ปอแก้วกับปอแก้วผสมกันแต่ว่าก็คือน้องน้องออกมาขาวจั๊วเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เจ้าปอแก้วบวกราชาวดีนะคะ อันนี้จะเป็นณเมืองนนท์นะคะ ณเมืองนนท์นะคะ แล้วก็จะมีดารานพรัตน์ เด็กๆด้วยนะคะ ดารานพรัตน์นะคะ นี่ค่ะ ดารานพรัตน์นะคะ น้องน้องน้องกัดสีแต่เด็กเลยนะคะ โตขึ้นมาหนูว่ามีมีอนาคตนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นณเมืองนนท์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเหมือนน้องเป็นณเมืองนนท์แผงนะคะ อันนี้คือหนูเพิ่งแยกได้ประมาณสองอาทิตย์นะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้จะเป็นสีกาญจนานะคะ สีกาญจนานะคะ แล้วก็จะเป็นอันมีสองต้นนะคะ สีกาญจนาจะมีสองต้น นี่ค่ะ มือมือกวางสั่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นเทพนรสิงห์นะคะ เยอะมากเลยค่ะ เทพนรสิงห์ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนลูกไม้ ลูกไม้ ลูกไม้เดือนมกรานะคะ ผสม ผสมเยอะเลยค่ะ ต้นนี้หนูจำไม่ได้ ต้องต้องต้องถามพี่ต้นอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีพยามนนะคะ พยามนจะกัดสีแต่เด็กเลยนะคะ น้องจะสวยแต่เด็กเลยนะคะ อันนี้จะเป็นฝักเดียวกันกับ อ่าปอแก้วกับปอแก้ว แต่ว่าน้องก็เป็นขาวขาวแบบนี้เลยค่ะ ขาวเขียวมาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดารานพรัตน์อีกต้นหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น หรือว่าต้นนี้กำลังกัดสีสวยเลยนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นปอแก้วผสมปอแก้วนะคะ น้องกำลังกัดสีสวยนะคะ แล้วก็ อ่าหนูจะให้ดูอีกต้นหนึ่งหนูว่าน้องสวยมากเลยนะคะ แต่ว่าคือเหมือนกับน้องโตช้า อ่ะอันนี้ก็เป็นลูกไม้ปอแก้วผสมปอแก้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคือน้อง น้องโตช้าค่ะ แต่โตขึ้นน้องกำลังจะกัดสีนะคะ น้องกำลังจะกัดสีสวย เลี้ยงไม้ต้องใจเย็นๆนะคะ ทุกคน มีต้นนี้นะคะ หนูแนะนำว่าสวยจริงๆค่ะ แต่หนูไม่รู้นะคะ หนูจำไม่ได้ว่ามันเป็นลูกของอะไรนะคะ แต่ว่าน้องกำลัง หน้ามาแบบ หน้าน้องกำลังกัดสีอย่างเงี้ยเลยค่ะ ลูกไม้นะคะ ที่สวนคุณกวางนะคะ ถ้าสมมติว่ามีลูกค้าหรือพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ก็ ทักเข้ามาในเพจสวนคุณกวางนะคะ หรือโทร ศูนย์ แปด แปด เก้ เจ็ดเก้า แปดเจ็ดสี่ห้า ได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะหนูจะให้ดูนี่เลยค่ะ อาเจ้าวัง เจ้าวังอันนี้หนูหนูไม่แน่ใจนะคะเพราะว่า พี่ต้นอาจจะเป็นคนแยกมาจากอ่าต้นแม่ที่อยู่สวนอีกสวนหนึ่งนะคะ เจ้าวังมาให้ดูความงามแต่เด็กเลยค่ะ น้องสวยมากเลยค่ะดู ลายปลาคาร์ฟกำลังมานะคะมือกวางก็สั่นนิดๆสั่นเยอะเลยค่ะไม่ไม่ได้นิดนะคะ แล้วก็ต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ หนูไม่แน่ใจว่าเป็นลูกไม้หรือเป็นเกาะเกร็ดนะคะแต่ว่าเหมือนกับน้องมีแอบมีด่างนิดๆนะคะต้องต้องรอพี่ต้น มาดูอีกทีนึงนะคะว่าถ้าเกิดว่าหนูพูดผิดก็หนูก็ขอโทษด้วยนะคะแต่ว่าคือวันนี้หนูให้มาชมความงามของลูกไม้แล้วก็ อ่ามันจะมีต้นบางต้นที่หนูอ่าเพิ่งแยกออกมานะคะจากแม่ผ่านั่นแหละค่ะหนูหนูแยกมาลงกระถางได้ประมาณสองอาทิตย์นะคะ น้องกำลังแบบ มีความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าแบบพี่ๆคนไหนสนใจนะคะก็ก็ทักได้มาที่เพจสวนคุณกวางได้เลยนะคะ อ่าอีกอีกต้นหนึ่งนะคะหนูเห็นแบบน้องสวยมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะลูกไม้ปอแก้ว พี่ๆคะน่ารักไหม ลูกไม้ปอแก้วผสมปอแก้วนะคะ น้องมีความละมุนมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งที่เป็น เจ้าปอแก้วบวกราชาวดีนะคะ น้องกำลังจะกัดหน้ามาแล้วนะคะ อ๋อ บางต้นก็จะจะกัดหน้ามาอย่างนี้เลยค่ะแบบมีความน่ารักตุมุติมินะคะ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะจะเป็นเจ้าปอแก้วกับราชาวดีเหมือนกันค่ะ เฮ้ยพี่ๆดูต้นนี้คือ น้องกำลังกัดหน้ามาค่ะพี่ๆดูสิคะ เออน่ารักมากเลยค่ะเจ้าปอแก้วกับราชาวดีนะคะ คือชุดนี้คือพี่ต้น ยังไม่ได้ขายเลยนะคะ ยังไม่ได้ขายเลยค่ะเพราะว่าหนูเพิ่งเอามาลงกระถางได้ประมาณ สองอาทิตย์นะคะ ให้ให้มาดูความสวยความน่ารักของน้องนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นแบบอของเนี่ยค่ะก็จะมีอ่ามีเจริญรัตน์ด้วยนะคะที่ที่หนูเพิ่ง พี่ต้นผ่าแล้วก็เพิ่งเอามาลงกระถางเล็กๆนะคะดูค่ะน้องกำลังน่ารักตัวมุติมิเลยค่ะ น้องกำลังมีความน่ารักนะคะ เฮ้ยขาดไม่ได้เลยคือต้นนี้เลยค่ะ อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเป็นลูกไม้อะไรนะคะต้องต้องรอพี่ต้น อ่าหรือใคร อ่าสนใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเม้มมาใต้ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคะ แต่ว่าต้นนี้หนูว่าน่ารักมากเลยค่ะ กวางว่าแบบมีความละมุนมีความแบบ คุณหนูก็ไม่แน่ใจนะคะพี่ๆแต่ว่าหนูเอามาให้ดูนะคะหนูว่าน้องน่ารักมากเลยค่ะ
หนูก็อ่อนโยน
ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นลูกไม้หรือเป็นเกาะเกร็ดนะคะ ต้องถามพี่ต้นอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าหนูว่าน้องเขามีความแบบละมุน มีความน่ารัก แล้วก็จะมีต้นนี้นะคะ แสงพระธาตุนะคะ เหมือนหนูเพิ่งแยกมาได้สองอาทิตย์นะคะพี่ๆ เดี๋ยวเราไปดูตู้ต่อไปกันดีกว่านะคะดีค่ะพี่ๆเรามาต่ออีกตู้หนึ่งนะคะ ที่ที่หนูเดินมานะคะ ก็จะมาให้ดูความงามของน้องต้นนี้เลยค่ะ น้องต้นนี้นะคะอ่าได้มาในนามลูกไม้นะคะ น้องจะมีความสวยมากเลยค่ะพี่ๆ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะคะ จะให้ดูนะคะ เป็นลูกไม้ สวยน้องมีความตะมุตะมิมีความน่ารักมากๆเลยค่ะ สีแดงนะคะ ส่วนมากบอนอยู่นี่จะแบบเหมือนพี่ต้นชอบสีแดงด้วยนะคะ ก็จะแบบมีสีแดงเยอะแล้วก็มีใบกลมเยอะนะคะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ หนูไม่รู้ว่าเป็นลูกไม้อะไรนะคะ แต่ว่าน้องน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะอีกต้นหนึ่งน้องน่ารักน่ารักมากเลยค่ะแล้วก็จะพามาดูนะคะ ต้นนี้นะคะ ชื่อว่ากำเนิดพลอยนะคะน้องแบบสวยมากเลยนะคะ ตู้นี้ก็จะเป็นมีมีผสมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกไม้หรืออ่าต้นบอนผ่านะคะ ก็มีนะคะ พวกองค์หญิงทอฝัน ชายชลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกัน น้องมีความน่ารักมากเลยค่ะพี่ๆ แล้วก็อันต้นนี้นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นสุดรัก คือเหมือนเป็นสุดรักนะคะ พี่ๆ หนูจะให้ดูนะคะ สุดรักแต่ว่าเหมือนกับว่าน้องเป็นเหลืองไปเลยค่ะ ดูค่ะ พี่ๆ สุดรักนะคะ แต่ว่าคือน้องเป็นเหลืองเขียวไปเลยนะคะ มีมีมีอยู่สามสี่สามต้นนะคะ แบบนี้นะคะ เหลืองเหลืองเขียวๆนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้นะคะ อันนี้จะเป็นโชคล่ำซำหรือเปล่าไม่หนูไม่แน่ใจนะคะ ใช่ค่ะใช่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้แบบเจ้าวังนะคะน้องสวยมากเลยค่ะ เจ้าวัง บอนใบกลมจะมีความน่ารักแต่เด็กนะอันอันนี้ความชอบส่วนตัวของกวางเองนะคะ แล้วก็จะพาพี่ๆมาดูต้นอะไรอีกเนาะ อันนี้จะเป็นศิลาเพชรนะคะ ศิลาเพชรนะคะ เดี๋ยวหนูจัด คือที่บ้านนี้คือแบบแออัดมากเลยค่ะ ไม่ไม่ค่อยมีพื้นที่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพชรจอมทองนะคะ เอามาให้พี่ๆดูนะคะ เพชรจอมทองนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพรหมพิมานนะคะ พรหมพิมานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีกาญจนา แต่ว่าเบบีมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น มงคลสยามนะคะ น้องก็จะมีความสวยมาแต่เด็กเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เบบีที่ที่กวางเพิ่งแยกมานะคะ อันนี้ก็ หนูไม่แน่ใจนะคะ เป็นเป็นลูกไม้แบบเปิดๆนะคะ หนูหนูเป็นคนแยกมาเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนพรหมพิมาน พี่ๆคะดูน้องสวยกัดสีมาแต่เด็กเลยค่ะ แล้วก็มีอันนี้เป็น ลิปขอบฟ้าหรือเปล่านะคะ ถ้าหนูพูดผิดหนูขอโทษด้วยนะคะ ก็จะเป็นลูกไม้ที่อยู่ที่สวนนี้นะคะ แต่ว่ากวางกวางพาดูเฉยๆนะคะ เพราะว่าวันนี้อ่ะพี่ พี่ต้นไม่อยู่นะคะ พอดีพี่ต้นติดธุระนะคะ ก็เลยให้กวาง พาพี่ๆมาชมลูกไม้นะคะ แล้วก็ไม้ผ่าที่เราเลี้ยงไว้เป็นเป็นยังเป็นเบบีอยู่นะคะ พี่ๆ แต่ว่าน้องก็มีความกัดสีมาแต่เด็กเลยนะคะ ดูพรหมพิมานต้นนี้แต่ไม่ไม่แน่ใจว่าน้องจะแผงเป็น รัศมีเงินหรือว่านางพญานะคะ ต้องต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะคะต้นนี้ อันนี้จะเป็นเจริญรัตน์ค่ะหนูเพิ่งแยกมานะคะ เจริญรัตน์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ กวางก็จะพาชมลูกไม้สวยๆนะคะ แล้วก็จะมี ไม้แยกหน่อนะคะ แล้วก็เป็นไม้ผ่าของพี่ต้นนะคะ ซึ่งกวางก็จะพามาดูความตะมุตะมิของต้นไม้นะคะ แล้วเรามาพบกันใน อี พี ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้การติดตามสำหรับ สวนคุณกวางเองแล้วก็สวนคุณกวาง Channel นะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ